สวัสดีครับ คลิปนี้ จะเอาสมเด็จสององค์นี้มาเปรียบเทียบให้ดูครับ นะฮะ ปรับใหม่ก่อนครับ สององค์นี้จะเนื้อคล้ายๆกันนะครับ องค์หนึ่ง ก็จะเข้มนิดนึงนะครับองค์นี้องค์นี้จะออกขาวๆนวลๆ อาจจะสร้างในวาระเดียวกันใน ปีเดียวกันนะครับ แต่คนละทรงคนละพิมพ์เลยนะครับ พิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์สุโขทัยครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เชียงแสน แสงไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ ฝนตก นะครับซูมดูครับ เนื้อก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วน องค์ด้านนี้นะครับ จะมีแคลไซต์ขึ้น เป็นผนึกเลย องค์ด้านนี้ก็มีครับ แคลไซต์ขึ้นเหมือนกัน เราจะมาเปรียบเทียบดูครับ นี่ครับ ส่วนองค์นี้เนื้อจะละเอียดมากครับ ด้านหลังจะมีแคลไซต์ขึ้นนะครับ องค์นี้ นี่ตั้งได้เลยนะครับหนา แต่องค์นี้ตั้งไม่ค่อยได้ รอยตัดเม็ดนั่นนะครับนะครับตั้งได้แล้วครับ รอยตัดจะคล้ายๆกันนะครับ เรื่องพิมพ์ผม ไม่ค่อยรู้นะครับว่าเป็นพิมพ์อะไร แต่ก็พอ รู้ว่านี่คือพิมพ์ของวัดระฆังครับแต่จะเป็นองค์เชียงแสนองค์ สุโขทัย องค์อู่ทอง ผมยังไม่รู้เลยครับผมก็พูด ตามที่ได้ดูมานะครับผม ดูเส้นซุ้มจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เส้นนี้จะเฉียงอันนี้ก็เริ่มเฉียงจะเริ่มจะใหญ่กว่านะครับ ขอบจะใหญ่ ขอบซุ้มจะใหญ่ เดี๋ยวเรามา ดูใกล้ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อตัวนี้แคลไซต์ จะแข็งแน่นปึ๊กเลยนะครับ แต่พระองค์นี้จีวร หายนะครับไม่มี นี่ต่างกันกับองค์นี้ครับองค์นี้มีครับคมชัดเลย ภาพแคนไซต์ขาว นี่ครับ ดูเข่าลงมานะครับ ตรงนี้นะครับจะชี้ให้ดู นะฮะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นข้อเท้านะครับ ก็เชิดขึ้นมาเลย สวยงามครับถ้าไม่สังเกต ก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เดี๋ยวดูองค์นี้ครับ องค์นี้ก็เหมือนกันครับ แต่ปลายฝ่าเท้าจะแหลมใหญ่กว่านะครับ ดูเส้นจีวรจะไม่มีนะครับ ครับฝาเท้าจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนละพิมพ์ ดูเส้นซุ้มครับ เนื้อจะคล้ายๆกันนะครับ พระสององค์นี้ จะมีความละเอียด เกศก็จะไม่เหมือนกันนะครับ พระพักตร์ก็ไม่เหมือนกัน นี่ครับความแตกต่างแต่ละพิมพ์นะครับ จะมีความอ่อนช้อยความคม ไม่เหมือนกันครับ องค์นี้อกจะใหญ่กว่า นี่ครับความแตกต่าง ดูพระพักตร์กับเกศ โอ้แคลไซต์ขึ้นเต็มเลยครับ สวยงามมาก องค์นี้ก็ขึ้นเลยครับ ดูความแตกต่างของสีเนื้อพระนะครับ แต่เนื้อคล้ายๆกันนะครับ ความละเอียด ถ้ามีกล้องพันเอ็กซ์เหมือนกับเซียนใหญ่เขาก็คงจะดีนะครับ อันนี้ผมใช้แค่ สิบเอ็กซ์ เอง สิบเอ็กซ์ มองเห็นขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับ ความลึกนะครับ แต่ละองค์ จะสวยไปคนละอย่างครับ สุดยอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ นี่ฮะ ความแตกต่างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ